สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ ร้านอาหารคาเฟ่นะครับร้านเจ้าชายกบนะตรงพุทธมณฑลสาย5นะครับผมร้านบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกัน บริเวณนี้ก็เป็นทางเข้านะครับดูครับบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับผมอาหารก็อร่อยด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ที่ร้านนี้มีโซนให้นั่งหลายที่นะครับก็จะมีภายในห้องแอร์ด้วยนะครับผมสำหรับ ทานอาหารเย็นๆนะครับผมแล้วก็จะมีบรรยากาศภายนอกนะฮะ โซนบรรยากาศชั้น2นะครับผมสามารถขึ้นไป นะฮะทานด้านบนได้นะครับผม จุดที่ดีที่สุดเลยนะครับผม ที่เราเคยมากันนะจะเป็นตรงนี้เลยนะครับจะเป็นมุม บ้านนะครับผมเป็นซุ้มนะครับ ซุ้มทานข้าวนี่ถ้าเป็นกลางคืนบรรยากาศจะดีมากนะครับผม เพราะว่าทางร้านเขาจะมีแสงนะครับจัดโซนแสงไว้อย่างสวยงามนะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน บรรยากาศทางเข้าครับ โดยปกติตรงนี้นะจะเป็นที่ที่คนชอบมากนะครับผมก็ ค่อนข้างจะเต็มเนาะทุก ลูกค้าก็จะมานั่งเต็มเลยนะฮะตอนนี้ นี่ถึงซุ้มของเราแล้วนะฮะเรามากินกันตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็มีบริการด้วยนะฮะโต๊ะว่างนะครับผม โดยโต๊ะเนี่ยจะมีพัดลมเอาไว้บริการนะครับผมไม่ร้อนแน่นอน บรรยากาศโดยรวมนะฮะ ชู
Wow!